ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือ ไฮไลท์การแข่งขันที่ ดีที่สุดในตอนนี้ครับในปีนี้ในเดือนนี้นะครับ เป็นการ รอบคัดเลือกครับสาย A เพกาซัสครับ เจอกับ ชาร์คสเกล มีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นครับแล้วชาร์คสเกลจะตกหลุมก็ไม่ตกครับตกหลุมครั้งที่2ก็ไม่ตกครับด้วยความเป็นชาร์คสเกลครับขึ้นหลุมขึ้นมาได้ถึง2ครั้ง2คราแต่ก็แพ้ spin ไปครับเสียไป1แต้มครับ เป็น แฮมมี่อินเดียนาครับก็คือคุณดอมนั่นแหละครับได้นำไปก่อน1แต้มครับ และคู่ที่2เป็นวิสาล็อตกับดรากูนั่นเองครับ ช็อตนี้ดรากูวิ่งเข้ามาซัดเปี้ยงเดียวโอ้โหบอกเลยว่าไม่เหลือชิ้นดีครับ ด้วยความที่ เป็นตัวหมุนซ้ายครับ ทำให้การควงเมื่อกี้นี่งัดเข้าไปเต็มๆลำตัวเลยครับ แล้วก็ ขึ้นนำเป็น3-0ครับ สำหรับแฮมมี่ นี่จะเป็นตัวที่3ครับ เป็นชักสเกลจากซิลเวอร์วูฟครับแล้วซิลเวอร์วูฟชุดออกมาสวยมากแต่จังหวะนี้ซัดลงไปไม่เต็มตัวของฉลามครับแล้วก็ ผัดกันขึ้นมาซัดอีกทีหนึ่งแล้วเป็นฉลามครับชักสเกลตอกซิลเวอร์วูฟออกเป็น Extreme Finish ไปนะครับ